ขอถามมีเมืองไหน บนดาวมายกหินไป สงขลา
สวัสดีครับ ผมบัสรี ศาสน์พิสุทธิกุล <laughs> ก็จบจากด้านไอทีวิทยาการคอมพิวเตอร์จากมหาวิทยาลัยอิสลามยะลา เสร็จแล้วก็ทำงานบริษัทด้านไอทีเกี่ยวกับที่เราจบมา ทีนี้ก็เริ่มที่หันมาเลี้ยงด้านเกษตรกร เพราะว่าเราอยากจะกลับมาบ้าน คิดถึงจะอยู่ครอบครัว คิดจากจะมาอยู่กับครอบครัว ก็เลยตัดสินใจมาทำด้านเกษตร แต่มันเป็นด้านเกษตรด้านปศุสัตว์ในการเลี้ยงแพะนม ก็เลยตัดสินใจมาเลี้ยงแพะนม ที่เริ่มแรกที่เจ็ด เจ็ดตัว หก หกแม่แล้วก็ตัวผู้อีกหนึ่งตัว เริ่มจากเล็กๆ เราเราไม่มีเราไม่เคยมีประสบการณ์ด้านการเลี้ยง เราไม่เคยเลี้ยง แพะนมมาก่อน เราก็เลยเริ่มเริ่มสตาร์ทจากเล็กๆก่อน แล้วก็ค่อยมา จากที่เราเมื่อเราเลี้ยงได้มีความชำนาญแล้วเราค่อยเพิ่มผลิตเพิ่มผลผลิต ผมเริ่มเริ่มเลี้ยงที่หกแม่ หกแม่วันหนึ่งก็จะได้ประมาณ สองถึงสาม กิโลต่อวัน ก็ขายอยู่ที่กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ก็ได้ประมาณสัก สองถึงสามร้อย ในการที่จะ ประทังชีวิตของเราไปครับ พอกลับมาจากบ้านผมก็เริ่มเลี้ยงมาจากสตาร์ทที่จากเจ็ดตัว เพราะว่าเราไม่มีด้านเราไม่มีเคยมีประสบการณ์ในการเลี้ยงแพะนมมาก่อน ผมก็เริ่มเริ่มเริ่มเลี้ยงที่เจ็ดตัว เมียหกตัว ผู้หนึ่งตัว ในการในการที่เราที่จะ เรียนรู้ไปพร้อมกับมันด้วย ในการที่จะหาประสบการณ์ไปด้วยครับ ก็เริ่มจากเล็กๆไปก่อน ก็วันหนึ่งก็ได้ประมาณ สอง กิโลนม สอง กิโล สาม กิโลต่อวัน เริ่มแรกที่ผมเลี้ยง หก ตัว รายได้ต่อปีก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น บาทต่อปี พอหลังจากที่เราเพิ่มจากเราเลี้ยงมาถึง ห้า ปี เราก็จะมีเราเพิ่มแม่พันธุ์มากขึ้น ปริมาณนมเราก็จะได้มากขึ้น อยู่ที่ประมาณ สิบ กว่ากิโลต่อวัน ก็จะได้ประมาณตกปีหนึ่งก็ประมาณ สี่แสนหกหมื่น บาท
ห้องแถวบ้านเก่าโบราณ อยู่กันมานานทั้งคนจีนแขกไทย สงขลา สงขลา ลองมาสงขลากันไหม สงขลา สงขลา ลองมาสงขลากันไหม
<laughs>
สำหรับผลิตภัณฑ์จากที่นี่เราก็จะเอามาจากที่ต้นกล้าฟาร์ม ก็จะมีนมพาสเจอไรส์ ก็จะมีรสชาติต่างๆ แล้วก็จะมีจากพืชผักของของที่จากที่สวนจากจากฟาร์มของเรา ก็จะเป็นพวกผักสลัด หรือว่าจะเป็นสับปะรดน้อยหน่าหรือว่าเป็นขนุนก็จะมาจาก ฟาร์มของเราก็จะมาขายที่ตลาดสีเขียวของมอเกษตร
มีนางเงือกสาวสวย มีหลักยิ้มด้วย ไม่บอกว่าข้างใน งามหาดซามิลา สุดหูสุดตา เสียงสนเสียดใบ ก็หนูก็แมวไล่กัน ทุกวี่ทุกวันมันไล่